I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมนะอ่ะโอเค วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับผมนะอ่ะโอเค วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกมหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับผม <laughs> ก็โชคลาภเป็นกันเนตนะครับเนาะโอเคไป ก็เป็นเกมลูกรักของผมเองนะครับ เกมนี้เนาะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะทุกคนนะก็ เกือบเกือบ10 วันนะผมไม่ได้มาลงคลิปของ PG เลยนะก็เป็นเพราะว่าวิวมันตกนะทุกคนนะผมก็ อันนี้พูดตรงๆเลยนะวิวมันตกนะครับ แล้วก็คิดว่า จะเลิกทำอ่ะเกมของค่าย PG เพราะว่ามันไม่มีวิวอ่ะนึกออกปะ แล้วก็โอเคมาจะลองดูอีกคลิป2คลิปนะครับ สมมุติว่าวิวมันไม่ดีจริงๆนะครับ ผมก็จะเลิกทำแล้วนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ผมขอคนละ1กำลังใจนะคือการกดไลค์ให้ผมนะครับนะ1ไลค์ก็เท่ากับ1กำลังใจนะครับเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูเกม PG สำหรับใครที่อยากจะให้ผมตามเกมค่าย PG ต่อไปนะครับ ก็พิมพ์มาว่าอยากดูต่อนะครับ อยากให้ผมตามเกม PG ต่อก็พิมพ์มานะครับ ว่าอยากดูต่อนะครับนะ ก็เพราะว่าวิวมันเหลือแค่ประมาณ100นิดๆนะทุกคนนะผมก็ ไม่อยากจะทำเราต้องการวิวอ่ะนึกออกปะล่ะวิวมันต่ำแล้วก็อยากจะทำประมาณนี้นะ แต่ก็อยากไม่ใช่ไม่อยากจะทำหรอกไม่อยากจะวิวมันต่ำอ่ะไม่รู้พูดไงอ่ะโอเค ก็อย่าลืมขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับนะใครอยากดูผมทำ PG ต่อก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาผมก็อยากรู้ว่าจะมีคนอยากดูต่อไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครดูผมก็ไม่รู้จะทำทำไม <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้จะทำทำไมนะถ้าคนดูไม่ดู FC ผมไม่ดูนะแต่ว่าถ้ามีคนอยากจะดูก็คอมเมนต์มาผมก็จะได้ทำต่อนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคฝากให้ด้วยนะครับไปวันนี้ผมก็จะมาซื้อ free spin แบบโหดแล้วกันจำใจอ่ะอารมณ์แบบน้อยใจมีวิวดูอ่ะ จัดไปเลยโหดไปเลยไปโหดไปเลยนะครับ ไม่พูดเยอะ ไป710โหดพอไหม <coughs> โอเคขออนุญาตก็หยุดไปเลยนะครับส่วนมากมันก็จะมาแค่4 scatter นะทุกคนนะก็ได้แค่8หมุนนะครับก็มัน เป็นอย่างนี้อ่ะ จัดมาวันนี้เกมลูกรักนะครับผม ขอสวยๆหน่อยเบาเข้าไปวายคู่เป็นไงดอกนี้ โบเข้าไปเป็นไงล่ะ มีตัวอักษรนะประเด็น ถ้ามีคนดูอยากจะดูต่อนะครับ ก็ตามต่อนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนดูแล้วผมก็เลิกทำประมาณนี้นะ เลิกทำ PG ก่อนนะครับ ถึงจะมีคนดูแค่ 2-3 คนผมก็จะทำให้ดูนั่นแหละถ้ามีคนอยากจะดูนะ FC ผมจริงอ่ะอยากจะดูผมก็ทำให้ดูอ่ะ เพราะจริงๆนะเอาตามตรงเลยนะผมก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วของ PG นะ ส่วนมากผมจะหนักไปทางของค่ายโจ๊กเกอร์นะของ PG ผมก็ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่หรอกเอาจริงนะครับ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะครับของค่าย PG นะ เพราะว่าเป็นค่ายที่โอ้โหถ้าไม่แตกก็ไม่แตกเลยนะครับถ้าแตกก็โหดนะอ๋อนี่อองจริงๆนะครับ มันไม่เป็นอิปนอยเหมือนโจ๊กเกอร์เนี่ย <laughs> คือถ้าไม่แตกก็โอ้โหหมื่นมันหมื่นเอาจริง แต่ก็ถ้าแตกก็ หลักร้อยแตกหลักหมื่นได้เลยเอาจริงนะครับอันนี้พูดตรงๆนะของ PG นะ อ่ะโอเค ขอไปเบสที่10เลยดีกว่านะครับปาหน้านะ ก็เล่นไปเวลาทุ่มกว่าทุกคนนะ ก็จัดหนักไปเลยรู้เรื่องไปเลยนะครับได้เสียก็ลงหมดแหละของ PG นะครับ ใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ <laughs> ดราม่าไม่ใช่ดราม่าเขาเรียกอะไรวะ <laughs> ดราม่าใช่ปะ <coughs> โอเค ยาวไป ยาวไปวัยรุ่น อ่ะโอเค7หมุนนะครับ อุ้ยซ้อนมาปะเนี่ย ซ้อนมาปะเนี่ยอุ้ยจังหวะนี้ยังไง โอ้โหบอกปอบเอ้ย อ่ะโอเค5รอบนะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรแบบว่ามาแจ่มๆให้เราเลยเนาะ ก็เห็นได้นะว่าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะของ PG นะ ประมาณเกือบ10วันแล้วแหละผมทิ้งห่างเลย PG วิวแค่100อ่ะทุกคน น้ำตาจะไหล ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ อุ้ย เอาเรื่องเว้ยเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย ต่อ เกือบต่อ โอเคดอกนี้เท่าไหร่400นะครับผมหวานเจี๊ยบอีก2รอบ น่าจะขาดทุนอีกดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ PG เอาเรื่องเหมือนกันด้วยมาวันแรกต้อนรับก็อย่างดีเลยเว้ย <laughs> โอ้โห อุตส่าห์หยุดไปเกือบ10วันนะเนี่ย ไปทุกคนผมจับเบส30ไปเลยไป เอ้ย ได้10หมุนเว้ยรอบนี้เว้ย5 scatter นะครับรอบนี้ผมได้5 scatter ก็ได้มาที่10หมุนนะครับผมเอาโอเคมา สวย อุ้ย Y คูณ3มั้งตัวอักษรทั้งนั้นเลย สุดเลยว่ะเอาจริงโอ้ ถือว่ามาสวยนะเนี่ยแต่ว่าตัวโอ้โหข้างหน้ามันไม่เป็นใจอ่ะมันมีแต่ตัวอักษรอ่ะน้อยนิด หัวจะปวด ไหลไปหน่อย ไหลไปหน่อยครับสวย ไหลไปหน่อย โอเค คือมันต้องอย่างนี้แล้วแหละ <laughs> รางวัลก้อนโตนะครับโอเคอีก7หมุนนะครับ สวยๆนะเว้ยเฮ้ย โอเคเป็น10คู่10คู่สวย มันต้องอย่างนี้เว้ยเฮ้ย แต่ก็ได้อยู่ไม่เท่าไหร่หรอก อยู่ที่ตัวหน้าด้วยนะครับตัวหน้ามันโอ้โหดู มันน่าจะเป็นดอกไม้นะใช่ปะดูโอ้โหดอกไม้อย่างเยอะ อ่ะโอเค ลุ้นกี่แตกอ่ะ10คู่หน่อย โอเคได้อยู่ครับผมจังหวะนี้ได้อยู่ มันต้องอย่างนี้นะครับรอดดุดเวท เสียวไส้เลยจริงๆโอ้โห โอเคจบกันไปที่ไหร่ 2,000 หวานเจี๊ยบนะครับผมเป็นไงฮิฮิฮิฮูเอาว้าว สติหลุด <laughs> ขออีกสักไม้หนึ่งอะ โอเค เกือบขิดนะครับผมเอาจริงเกือบขิดนะ <laughs> โอ้โหซื้อมาเท่าไหร่ 2,250 ใช่ปะเกือบครึ่งหนึ่งเลยได้นะ ซ้ำดีไหม ไม้ 3,000 3,700 ไปผมซ้ำไม้ 3,700 ให้ดูสักไม้หนึ่ง ใจล้วนๆนะบอกก่อนว่าใจล้วนๆเลยนะเนี่ย โอเค วัดไปเลยอ่ะ ไม่ติงนังนะครับผม อ่ะโอเคขอมาดีๆหน่อยนะ ลูกรักในเกมนี้เอาจริง <laughs> เฮ้ยไม้แรกใจเสียไปแล้วกู เอ้า โอ้โหเรียบร้อยมาตรงนี้ โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิค เฮ้ย โอ้ย วายมา3ตัวช่วยไว้นะครับ นิดเดียวเองรอดมาเฉยคูณ24นะครับ 4,700โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยไม่น่าห้าวเลยกู <laughs> พอหนีดีกว่าหนีดีกว่านะครับผมไม่ต่อ <laughs> เกือบคิดนะ เมื่อกี้คิดนี่ในใจเลยไม่น่าจะรอดแล้วแหละ โอ้ยรอดเฉย หุ้ยซ้อน รู้เรื่อง มาขอสวยๆมันต้องอย่างนี้นะครับจุ๊บๆเลยลูกรัก โอ้โหไม่น่าจะ ซ้อนเฉยเว้ยเฮ้ย หมื่นไปดิหมื่นไปดิ ถ้ามันมาดีมีหมื่นนะบอกก่อนโอ้ยเกือบจะซ้อนอีกนะ บ้าไปแล้วว้าวรัวๆเลยนะ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยมา อ่ะอีกหนึ่งรอบ สวยว่ะ สวยว่ะทุกคนโอ้โห ถ้าเป็นไอ้ทองทองอ่ะนะตัวนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะ อ่ะโอเครอบสุดท้ายนะครับผม โอเคจุ๊บๆเลยนะ <laughs> มีการซ้อนมาอีกนะครับผม โอเคจบกันมาที่เท่าไหร่ 7,395 นะครับเนาะโอ้โห พามา 3,000 ใช่ปะบวก 5,000 ก็ถือว่าได้อยู่นะครับหยุดไปเกือบ10 วันนะครับผมนะก็ เฟี้ยวถือว่าเฟี้ยว <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะใครอยากรู้เกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับใครอยากให้ผมตามต่อก็คอมเมนต์มานะครับเนาะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ